เราไปดูบอนสีสาย dark กันค่ะ บอนสีราหูอมจันทร์ บอนสีที่ยิ่งโตยิ่งสวย ราหูอมจันทร์คือเรื่องราวความบาดหมาง ระหว่างพระราหูกับพระจันทร์ ขณะกวนเกษียรสมุทร พระราหูได้แอบไปกินน้ำอมฤต พระจันทร์เห็นจึงฟ้องพระอินทร์สวน พระอินทร์สวนก็ไม่ฟังลีลาค่ายลม ใช้จักรขว้างใส่พระราหูจนขาดสองท่อน พระราหูได้ล่องลอยไปในอากาศพร้อมกับความโกรธแค้นพระจันทร์ เจอพระจันทร์ครั้งใดก็จะจับพระจันทร์กินให้หายแค้น คือปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ทำให้โลกมืดมิด แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ มืดมิดยังไงเดี๋ยวก็สว่างเพราะว่าพระจันทร์ทะลุออกมา หามาปลูกกันนะคะ บอนสีราหูอมจันทร์ค่ะ